มาเก็บพุทรากันนะคะพุทราหลังบ้านยายการนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ไง นี่ไงคะพุทรา แต่พอได้กิน นี่ไงเก็บ เก็บค่ะเก็บต้นเขานู่นนู่น ดูสิคะ ลองเอามาต้นนี้อร่อยดีค่ะไม่เปรี้ยวมากเลยรสชาติกลมกล่อมดีต้นเขานู่นนู่น ดูสิคะ ลองเอาแต่พอได้กิน นี่ไงเก็บ เก็บค่ะเก็บเก็บเลยนะคะ หล่นเยอะอยู่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงพุทรา พอได้กินอยู่นะเก็บพุทรากินนะคะ มักท่านบ้านนอกมักท่านขี้นกบ้านเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้องเอ้ย ไอ้การมักแซ่บเด้มักท่านต้นนี้ คนภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าพุทราจ้า ภาคอีสานก็เอิ้นว่าหมากท่านนะคะมันแซ่บ ที่หลังบ้านยายการเองค่ะมันเป็นที่ของเพิ่นดอก ที่นี่เห็นว่าของเพิ่นหลายอยู่พูนบ้านยายการอยู่พุ่นค่ะถึงบ้านยายการแล้วค่ะนี่ค่ะยายการออกหลังบ้านสวัสดีค่ะ นี่ไง เดินไปเรื่อยๆนี่ ไหนเราหล่นไปไหนมั่งอะ ลก นี่ไง แต่พอได้กิน นี่ไงเก็บ เก็บค่ะเก็บ เขย่าค่ะ นี่ค่ะหมักขั้นมันเฮาสั่นปุ๊บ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  นี่จ้านี่ค่ะ แต่พอได้กิน นี่ไงเก็บ เก็บค่ะเก็บถึงบ้านในการแล้วค่ะนี่ค่ะในการออกหลังบ้านสวัสดีค่ะไม้นี่ไงนี่ไงคะนี่ไง นี่ไงมันสุกแล้วสุกเยอะแยะเลย เขย่าเอาค่ะเขย่าเอานี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ไหนเราหล่นไปไหนมั่งอะลก นี่ไง เก็บเลยนะคะ หล่นเยอะอยู่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงพุทรา พอได้กินอยู่นะ <laughs> แซ่บๆหมักทั้นต้น แต่พอได้กิน นี่ไงเก็บ เก็บค่ะเก็บอ่าต้นนี้อร่อยดีค่ะไม่เปรี้ยวมากเลย รสชาติกลมกล่อมดี ออกไปข้างนอกไหมคะ อยู่หลังบ้านเองนี่แหละป่าหลังบ้าน สั่นเลยค่ะ พุ่นค่ะพุ่นค่ะพุ่นค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะกับท่าน เก็บเลยนะคะ หล่นเยอะอยู่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงพุทรา พอได้กินอยู่นะ รสชาติดีนะพุทราต้นนี้ เขาหล่นลงมาแล้วก็มาเก็บเอา นู่น ออกไปข้างนอกไหมคะ อยู่หลังบ้านเองนี่แหละป่าหลังบ้าน กินมันแซ่บ ที่หลังบ้านยายการเองค่ะมันเป็นที่ของเพิ่นดอก ที่นี่เห็นว่าของเพิ่นหลายอยู่พูนบ้านยายการอยู่พุ่นค่ะ <laughs> แซ่บแซ่บหมักทันต้นค่ะ ทันน้ำกันค่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอได้เก็บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า มันทันน้ำกันค่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอได้เก็บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า มัน หล่นไปไหนมั่งก็ไม่รู้มันรกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ พุทรา แซ่บเด้บักท่านต้นนี้ คนภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าพุทราจ้า ภาคอีสานก็เอิ้นว่าหมากทันนะคะ หล่นไปไหนมั่งก็ไม่รู้มันรกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ พุทรา เขย่าค่ะ นี่ค่ะหมักทันมันเฮาสั่นปุ๊บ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  นี่จ้านี่ค่ะนี่เลยค่ะ ต้นไม้หลังบ้านยายการไม่ได้รดน้ำต้นไม้ตายหมดแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้รดเลย นี่ไงถึง ทันน้ำกันค่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอได้เก็บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า มันไม้นี่ไงนี่ไงคะนี่ไง นี่ไงมันสุกแล้วสุกเยอะแยะเลย เขย่าเอาค่ะเขย่าเอานี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ในการพามาเก็บพุทรากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บพุทราไปกินเปรี้ยวกัน นี่ไง เดินไปเรื่อยๆต้นเขานู่นนู่น ดูสิคะ ลองเอา <laughs> เจ็บเจ็บหมักทันต้น ทันน้ำกันค่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอได้เก็บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า มัน สั่นเลยค่ะ พุ่นค่ะพุ่นค่ะพุ่นค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะกับท่าน นี่ค่ะกลับไปนะคะ กลับไปอันนี้มันหลังบ้าน เราก็เดินไป เดินไปนะคะ พอถางป่าแล้วไม่รกเท่าไหร่ นี่ค่ะ เดินมาเลยค่ะ เดินมาก็จะถึง ถึงบ้านยายการแล้วค่ะนี่ค่ะยายการออกหลังบ้านสวัสดีค่ะ สั่นเลยค่ะ พุ่นค่ะพุ่นค่ะพุ่นค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะกับท่าน เก็บพุทรากินนะคะ มักท่านบ้านนอกมักท่านขี้นกบ้านเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้องเอ้ย ไอ้การมักกิน ออกไปข้างนอกไหมคะ อยู่หลังบ้านเองนี่แหละป่าหลังบ้าน ต้นเขานู่นนู่น ดูสิคะ ลองเอา <laughs> เจ็บเจ็บมักท่านต้น พอถางป่าแล้วไม่รกเท่าไหร่ นี่ค่ะ เดินมาเลยค่ะ เดินมาก็จะถึง นี่ค่ะกลับไปนะคะ กลับไปอันนี้มันหลังบ้าน เราก็เดินไป เดินไปนะคะ มันแซ่บ อยู่หลังบ้านยายการเองค่ะมันเป็นที่ของเพิ่นดอก ที่นี่เห็นว่าของเพิ่นหลายอยู่พูนบ้านยายการอยู่พุ่นค่ะยายการมักกินยายการจะมาเก็บทุกปีเลยจ้า เนื้อท่านนี่สุกเยอะนะคะ ยังไม่สุกเยอะนะคะ นี่ค่ะ การพามาเก็บพุทรากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บพุทราไปกินเปรี้ยวกัน รสชาติดีนะพุทราต้นนี้ เขาหล่นลงมาแล้วก็มาเก็บเอา นู่นไอ้การมักกินไอ้การจะมาเก็บทุกปีเลยจ้า เนื้อท่านนี่สุกเยอะนะคะ ยังไม่สุกเยอะนะคะ นี่ค่ะ การพามาเก็บพุทรากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บพุทราไปกินเปรี้ยวกัน นี่เห็นบ่คะ เยอะแยะเลยจ้า พอได้กินส้มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าต้นนี้อร่อยดีค่ะไม่เปรี้ยวมากเลย รสชาติกลมกล่อมดีนี่ค่ะกลับไปนะคะ กลับไปอันนี้มันหลังบ้าน เราก็เดินไป เดินไปนะคะ ไอ้การมักกินไอ้การจะมาเก็บทุกปีเลยจ้า เนื้อท่านนี่สุกเยอะนะคะ ยังไม่สุกเยอะนะคะ นี่ค่ะกลับไปนะคะ กลับไปอันนี้มันหลังบ้าน เราก็เดินไป เดินไปนะคะ เขย่าค่ะ นี่ค่ะหมักทันบ้านเฮาสั่นปุ๊บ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  นี่จ้านี่ค่ะในการออกหลังบ้านปีนหน้าต่างออกมานะคะ นี่ค่ะ ปีนหน้าต่างออกมา นี่เลยถึงบ้านยายการแล้วค่ะนี่ค่ะในการออกหลังบ้านสวัสดีค่ะ <laughs> เจ็บเจ็บหมักทันต้นค่ะ พอถางป่าแล้วไม่รกเท่าไหร่ นี่ค่ะ เดินมาเลยค่ะ เดินมาก็จะถึง